หยุด ใครเลื่อนข้ามคลิปนี้ขี้แตกตายสยองอีกแล้วค่ะนักเรียนจ๋า มาดูตัวอย่างโจทย์นะที่อยู่ในคอร์สติวนะคะสอบเข้ามหิดลตะลุยข้อสอบมหิดลวมวจุฬาภรณ์ข้อนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่ครูอยากจะนำเสนอพวกเราดูค่ะค่อนข้างยากเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าใครมองไม่ออกเนี่ยนะข้อนี้อาจจะข้ามเลยก็ว่าได้อ่ะเขาบอกว่า สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คูณ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า คูณ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก คูณอย่างเงี้ยนักเรียนจ๋าไปเรื่อยๆจนถึงไอ้เจ้า แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เนี่ย คำถามคือไอ้ตัวเลขที่คูณกันทั้งหลายแหล่เนี่ย สามารถหารด้วยสองเนี่ยลงตัวกี่ครั้ง โอ้โห เธอเธอนึกสภาพ ถ้าเกิดว่าเธอนั่งเอาตัวเลขมานั่งคูณกันแล้วเอาสองหารเนี่ยแล้วก็ลองดูว่าสองมันจะหารไปเรื่อยๆได้กี่ครั้งเนี่ยเธอไหวไหม ไม่ไหวเลยนักเรียนจ๋าอ้วกแน่ อาจจะเป็นลมเลยบางคนนะฮะมาลองดูเฉลยแบบเบาๆเลยนะข้อนี้นะอ่ะเริ่มต้นอย่างเงี้ยก่อนครับก่อนอื่นนักเรียนจ๋าตัวเลขของเราเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นจากการเอาหนึ่งคูณสองคูณสามถูกไหมมันถูกคูณตั้งแต่ สี่พัน เลยถูกไหมเอาละแสดงว่าถ้าเกิดว่าครูเจ๊หนุ่มทำการมองมันใหม่ เนี่ยฮะมองมันใหม่โดยการเอาหนึ่งคูณสองค่ะคูณสามค่ะคูณไปเรื่อยๆจนถึงคูณ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม อ่ะคูณ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ทันไหมคูณไปเรื่อยๆอีกอ่ะ สี่พัน ไปเรื่อยเนาะจนถึง แปดพัน เลยกัน แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด แสดงว่าอะไรเกิดขึ้นครับไอ้ก้อนเนี้ยที่ครูเขียนขึ้นมาเนี่ยมันเกินถูกไหม โจทย์เรามีแค่บรรทัดนี้ถูกไหมไอ้ก้อนนี้มาจากไหนถูกไหมครับมันเกินมาพอมันเกินมาครูอยากให้มันเท่ากับโจทย์ก็เลยทำการหารด้วยตัวที่ครูเขียนเกินมาทันไหมครับแสดงว่าครูเจ๊หนุ่มก็เลยจะทำการหารด้วยหารด้วยหารด้วยเนี่ยหารด้วยใครเร็วๆเข้าหารด้วยหนึ่งคูณสองคูณสามฮะคูณไปเรื่อยๆถึงคูณ สี่พันสี่ร้อย กับอีกสี่สิบสาม เรียนทันนะครับพอคูณเข้ามาตัดโชะเชะก็จะได้คำตอบเป็นบรรทัดข้างบนเหมือนเดิมแล้ว อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์เลยเรียนจ๋านะอ่ะฟังไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวข้อนี้ครูว่านักเรียนน่าจะยิ้มนะ แสดงว่าครูทำการขออนุญาตเขียนเท่ากับด้านหน้า แบบนี้ เอาล่ะจากนั้น การที่สองจะหารลงตัวนักเรียนครับ keyword สำคัญเลยนะการที่ตัวเลขสองเนี่ยจะหารลงตัวแสดงว่าจำนวนเหล่านั้นต้องเป็นเลขคู่จริงไหม จำนวนเหล่านั้นต้องเป็นเลขคู่ครับ อ่าจำนวนนั้น ต้องเป็นเลขคู่ เป็นเลขคู่ ถ้าเป็นเลขคี่สองหารลงตัวไหมครับสองหารไม่ลงตัวแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องเป็นเลขอะไรเลขคู่เท่านั้น โอเคนะครับแสดงว่าครูก็เลยจะทำการขออนุญาตดึงเลขคี่มันออกมาก่อน ทันไหมฮะครูก็เลยจะขออนุญาตเขียนมันใหม่เป็นหนึ่งคูณสามคูณห้าคูณไปเรื่อยๆถึงคูณ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม เนาะ ถึงคูณ แปดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ทันไหมครับคูณ แปดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ไอ้จำนวนที่ว่าเนี่ยคือเลขคี่ แสดงว่าถ้าเกิดว่าครูอยากให้มันเท่าบรรทัดเดิมแสดงว่าครูก็ต้องคูณเลขคู่ตามมาถูกไหมก็จะมีคูณสองคูณสี่คูณหกคูณแปดคูณไปเรื่อยๆจนถึงคูณตัวที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ฮะ นักเรียนทันนะครับทันนะครับทันเนาะทันเนาะไม่มีอะไรนะแค่สลับที่เฉยๆนะฮะเอาเลขคี่มาเขียนข้างหน้าเอาเลขคู่ไปเขียนข้างหลังเฉยๆอีกนิดนึงก่อน แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เนี่ยนักเรียนทราบดีแน่นอนว่ามันคือใครมาก่อน แปดพันแปดร้อยแปดสิบหก จริงไหมครับเพราะมันคูคูณเลขคู่ไง แปดพันแปดร้อยแปดสิบหก ครับถามว่าครูทำทำไมนักเรียนครับบรรทัดนี้หนูจะยิ้มทันทีเลยลูกหนูจะยิ้มแบบโอ้โหนึกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเลยสามชุด เพราะฟังดีๆ ข้างล่างก็เหมือนเดิมเนาะคือคูณหนึ่งคูณสองคูณสามเนาะคูณไปเรื่อยถึงคูณ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม อะ ขออนุญาตจริงๆเรียนเขียนตรงเนี้ยให้ตรงตรงเนี้ยนักเรียนบางคนเห็นแล้วนะ บางคนเริ่มเห็นแล้วนะ เริ่มเห็นแล้วนะลูกเห็นอะไรลูกอนาคตตัวเองนะเริ่มมืดบอด <laughs> นะนะฮะเอาล่ะเอาล่ะนะข้างบนตัวเนี้ยเท่ากับบรรทัดบนนี้อยู่นะ โอเคไหมครับตัวเนี้ยตัดกันก็ยังคือบรรทัดข้างบนเอาง่ายๆนะไอ้บรรทัดเนี้ยที่ครูเขียนขึ้นมาเนี่ยมันก็คือโจทย์นั่นแหละ โอเคไหมครับนักเรียนดูดีๆนะมายากลครูเจ๊จะมาแล้วนะ หนึ่งตัดกับสองได้คือหนึ่งคูณสองได้สอง สองตัดกับสี่ได้คือสองคูณสองเป็นสี่ สามคูณสองเป็นหกเฮ้ย ถัดไปแน่นอนมันคือหนึ่ง สอง สามถัดไปก็ต้องเป็นสี่ถูกไหมสี่ก็จะตัดกับแปดได้ก็คือสอง ไปเรื่อยๆจนถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตัดกันกับ แปดพันแปดร้อยแปดสิบหก ได้ก็คือใครอยู่ดี ก็คือสอง คำถามของครูคือบรรทัดเนี่ยที่ครูเขียนสองมาเนี่ยมีสองทั้งหมดกี่ตัวพร้อมกันเร็วใครตอบได้บ้างฮะมีสองทั้งหมดกี่ตัว นะฮะมีสองทั้งหมดกี่ตัวหนูดูข้างล่างนิดนึงลูกหนูต้องเป็นคนช่างสังเกต ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยคือเลขสอง ตำแหน่งที่สองตรงที่คูณสองนี่ก็เป็นเลขสองตำแหน่งที่สามนี่ก็เป็นคูณเลขสองเหมือนกันตำแหน่งที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม ก็คือเลขสองแสดงว่ามีสองอยู่ทั้งหมดกี่ตัว สองพัน ไอ้ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตัวครับ ทำให้ครูเจ๊หนุ่มทราบทันทีว่าอู้มาแล้วฮะหนึ่งคูณสามคูณห้าคูณไปเรื่อยถึงคูณ แปดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ยมันก็ยังมีสองคูณอาศัยอยู่ตรงนี้อยู่ทั้งสิ้น สองยกกำลัง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตัวครับ ทันไหมครับแล้วค่อยทำการคูณด้วย แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครับ โอ้มาแล้วมาแล้วนะฮะอย่าลืมว่าบรรทัดนี้ทั้งหมดที่ครูเขียนมาเนี่ยมันคือโจทย์นะฮะ ยังคงเป็นโจทย์อยู่นะครับมันเป็นการเขียนให้อยู่ในรูปแบบใหม่เฉยๆ ทีนี้ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เรียนจ๋ามันคือแปดคูณแปดคูณใคร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด จริงไหมแต่แปดเนี่ยมันถูกแตกออกมาเป็นสองคูณกันสามตัวได้ฮะ โอ้โห ดังนั้น แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ตรงเนี้ยมันถูกสองอาศัยอยู่ถึงสามตัวเลยนะฮะดังนั้นนักเรียนจ๋าครูจะจบแล้วนะหนึ่งคูณสามคูณห้าคูณไปเรื่อยถึงคูณเอาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งมาเขียนเอาแปดแล้วกันเอาแปด แปด เจ็ดแล้วก็คูณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งได้ไหม แล้วก็คูณสองยกกำลังเท่าไหร่ตรงนี้มีอยู่แล้ว สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตัวขออนุญาตเอาอีกสองตัวนี้มาอีกสามตัวกลายเป็น สี่พันสี่ร้อย กับอีกสี่สิบหกครับโอ้โหยิ้มยังคำถามคือยิ้มยัง บางคนบอกยิ้มตรงไหนครูเจ๊ยังไม่เห็นคำตอบเลยนักเรียนจ๋า เขาบอกว่าเอาก้อนนี้หารด้วยอะไร หารด้วยสองหารด้วยสองถูกไหมนี่ไง แล้วจะหารลงตัวกี่ครั้งอย่าลืมว่าไอ้ตรงเนี้ยไฮไลท์สีชมพูครูเจ๊เป็นเลขอะไรหมดเลยเป็นเลขคี่หมดเลยจริงไหมอันนี้คือเลขคี่ เลขคี่สองหารไม่ลงตัวแน่ๆจะเหลือแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวที่สองหารลงตัวคำถามคือสองจะไปตัดกับก้อนนี้ได้กี่ครั้งล่ะลูกก็คือได้ตามจำนวนเลขชี้กำลังนี้เลยจริงไหมจริงไหมครับดังนั้นข้อนี้หมูหวานอาหาร อาหารเราแล้วลูกพิซซ่าฮัทก็ไม่เท่าดังนั้นครูจะตอบแล้วนักเรียน สองหารลงตัวกี่ครั้งครับ สี่พันสี่ร้อย กับอีกสี่สิบหกครั้งครับจบมา ข้อนี้สวยมากๆนักเรียนจ๋าฝากเก็บเป็นหนึ่งในความรู้ลงในซีกสมองเล็กๆของเราให้อีกข้อหนึ่งของครูนะฮะเจอกันใหม่อย่าลืมมาลงเรียนคอร์สนะฮะข้อสามมันเองจ้าบ๊ายบายโชคดี